ก็วันนี้ผมพามาดูบรรยากาศก่อนวันตรุษจีนนะครับ วันตรุษจีนเนี่ย จะมี2วันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่11นะครับ ก็วันนี้ พามาดูบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ เวทีกลางนะครับ ปีนี้เขาจะตั้งอยู่บริเวณด้านนี้นะฮะ ฝั่งโน้นเลยฝั่งทางซุ้มประตูไชน่าทาวน์นะครับอยู่ บริเวณโน้นแหละบริเวณทางเข้ามาครับทางช้างม้อยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงนี้ นะฮะ อยู่บริเวณตรงนี้ครับอยู่ที่ผมยืนเนี่ยก็คือบริเวณหน้าร้านเชียงใหม่ใจดี ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าศาลเจ้าครับว่าโซนโน้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน คือวันนี้ครับเจ้าหน้าที่ยังจัดเตรียมสถานที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีประชาชนเนี่ยครับแวะเวียนมาถ่ายรูป มาเรื่อยๆครับก็แต่งตัวก็เข้าตามธีมนะครับตามธีมตรุษจีนนะครับก็ใส่ ชุดนี่แหละ ก็เดี๋ยวรอดูครับรอติดตามนะครับพรุ่งนี้ถ้า ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ พื้นที่ในภายในงานเนี่ยจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วไหมจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอชมพร้อมกัน
เป็นท่านี้น่าจะปวดเข่าปวดต้นขา
<laughs>
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ รับไปเลยครับ